สวัสดีค่ะ คลิปนิยายเสียงเรื่องนี้นะคะ เป็นนิยายเสียงแบบ2ตอนจบค่ะ มีชื่อเรื่องว่า สามีบังเอิญของฉันเป็นมาเฟียค่ะ เป็นนิยายที่เขียนต่อมาจากเรื่อง ปิ๊งรักท่านประธานหนุ่มสายหิวนะคะ จะเป็นเรื่องราวความรักของคุณแพทพิมพันธ์ที่เป็นน้องสาวของท่านประธานหนุ่มสายหิวอีกทีนึงนะคะ นิยายเรื่องนี้แต่งขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นค่ะ แต่งและพากย์เสียงโดยป้านวลชวนฟัง ตัวละครเนื้อเรื่องและสถานที่ถูกสมมุติขึ้นมาทั้งหมดค่ะ ไม่มีตัวตนจริงนะคะ เราไปรับฟังสามีบังเอิญของฉันเป็นมาเฟียกันเลยดีกว่าค่ะ แพท ไม่เหงาบ้างหรือไง คนเป็นพี่อดที่จะถามน้องสาวไม่ได้ เอาเวลาที่ไหนไปเหงาคะพี่พีท แค่ช่วยพี่พีททำงานกับเอาเวลามาเล่นกับหลาน แพทก็ไม่รู้จะไปเหงาตอนไหนแล้วค่ะ หญิงสาวตอบกับพี่ชาย เลี้ยงหลานก็ไม่เหมือนมีลูกเป็นของตัวเองหรอกแพท ความรู้สึกมันต่างกัน ไม่มีใครมาจีบน้องสาวพี่บ้างเลยเหรอ อย่ามัวแต่ทำงานจะลืมเรื่องการมีครอบครัวล่ะ ผู้ชายกับผู้หญิงไม่เหมือนกันนะแพท อีกอย่าง ถ้าแพทแต่งงานช้า อาจจะมีลูกลำบากนะ ต้องมากังวลเรื่องสุขภาพความสมบูรณ์ทั้งของแม่และของลูกอีกด้วย แหม พี่พีทก็แพทยังไม่ได้อายุมากขนาดนั้นซะหน่อยนะคะ อีกอย่างทำไงได้ ไม่รู้เนื้อคู่แพทมาเกิดหรือยัง มีค่ะที่เข้ามาน่ะ แต่ไม่โดนตาโดนใจแพทเลยสักคน เรื่องอย่างนี้มันบังคับใจกันได้ซะที่ไหน อีกอย่าง แพทไม่อยากพลาดค่ะพี่พีท เพราะเรื่องแบบนี้มันเรื่องสำคัญของชีวิตผู้หญิงคนหนึ่งเลยนะ จริงไหมคะพี่สะใภ้ พิมพันธ์แกล้งแซวแป้งร่ำ พี่สะใภ้ของเธอที่เปลี่ยนสถานะจากแม่ครัวส่วนตัวผู้บริหารหนุ่มอย่างพี่ชายของเธอ มาเป็นศรีภรรยาเด็กของนักธุรกิจหนุ่มสุดหล่ออย่างพี่ชายของเธอ จริงค่ะคุณพีท อย่าเพิ่งกดดันคุณแพทมากเลยนะคะ ใครจะโชคดีเหมือนแป้งล่ะ ได้สามีทั้งรวย ทั้งหล่อ แล้วก็ใจดีกับภรรยามากๆอย่างคุณพีทนี่ล่ะค่ะ นี่ไม่ต้องหลอกชมผมเลย ช่วยยายแพทละสิ อยากชมเอาไว้ชมตอนอยู่กันสองคนดึกๆ ว้าย พี่พีทอะพูดไรเนี่ย เปลี่ยนไปเยอะเลยนะคะ ตั้งแต่ได้ ภรรยาเด็กเนี่ย จากเคร่งขรึมเย็นชา แดร็กคิวล่าเรียกพี่นี่ กลายเป็นหนุ่มใหญ่เจ้าคารม อารมณ์ดีอีกต่างหาก อย่ามาหวานให้น้องต้องอิจฉาทั้งสองคนเลย ผู้เป็นน้องสาวทนความหวานของพี่ชายไม่ได้ขอแขวะสักนิดนึง ก็พี่ชายของเธอเปลี่ยนไปเยอะจริงๆ อานุภาพของความรักมันช่างยิ่งใหญ่ขนาดนี้เชียวหรือนี่ แถมยิ่งตั้งแต่มีหลานชายเพิ่มเข้ามาเป็นสมาชิกตัวเล็กๆในบ้านอีกหนึ่งคน ต้องยอมรับเลยว่า ครอบครัวของเธอยิ่งมีความสุขเพิ่มขึ้นอีกทวีคูณ คุณย่าเองก็มาที่บ้านนี้บ่อยๆ เธอเองก็รักเด็ก ก็ตะปราบหลานชายเป็นเด็กชายหน้าตาน่ารักหยอกเสียเมื่อไหร่ อีกอย่างเป็นเด็กเลี้ยงง่าย พี่ชายเธอที่ว่าติดภรรยาแล้ว ตอนนี้ติดทั้งลูกและภรรยาหนักมากไม่ไปไหนทั้งนั้น ไม่ต้องมาทำพูดดีเลยแพท ไม่ใช่มีแต่พี่ที่ห่วงแพทเรื่องนี้นะ คุณย่าเองก็ห่วงแพทเรื่องนี้มากอยู่เหมือนกัน พลทวัฒน์มองหน้าน้องสาวเป็นเชิงกดดันว่าเขาพูดเรื่องนี้กับเธออย่างจริงจัง โอเคค่ะเพื่อความสบายใจของทุกคน ให้แพทเปิดรับสมัครหาคู่เหมือนตอนที่พี่พีทหาแม่ครัวเลยดีไหม นี่ ยังจะพูดเล่นอีก เดี๋ยวเธอเห็นพี่ใจดีเอาใหญ่นะ หญิงสาวรีบยกมือไหว้ขอโทษพี่ชาย จริงอย่างที่พี่พีทว่าแพทลามปามพี่เกินไป ขอโทษนะคะจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วล่ะค่ะ หญิงสาวคอตกด้วยสำนึกผิดจริงๆยกโทษให้ก็ได้ รีบหาน้องเขยมาให้พี่ หาหลานเขยมาให้คุณย่าเท่านั้นแหละ แล้วถ้าเกิดแพทเลือกมาแล้วพี่ๆกับคุณย่าไม่ถูกใจล่ะคะ คุณย่าน่ะท่านปลูกเรือนตามใจผู้อยู่อยู่แล้ว ไม่น่าจะมีปัญหา ส่วนพี่ พี่เป็นแค่พี่ชาย ไม่มีอำนาจที่จะไปบังคับอะไรแพทได้หรอก อีกอย่างนะ แพทเป็นคนเลือกมากอยู่แล้ว พี่เชื่อว่าน้องเขยพี่ต้องผ่านการคัดเลือกมาแล้วอย่างดี คนเป็นพี่ยิ้มให้กำลังใจน้องสาว แหม ได้ยินแบบนี้ชื่นใจจังเลย คอยสบายใจหน่อย แพทไม่กดดันแล้วล่ะค่ะ แป้งเอาใจช่วยนะคะคุณแพท พี่สะใภ้ใจดียื่นมือมาแตะให้กำลังใจเธอ เธอเองก็รู้สึกดีกับพี่สะใภ้วัยสาวน้อยของเธอเช่นกัน ขอบคุณมากนะคะพี่สะใภ้ แพทจะสู้ๆค่ะ จะตะลุยหาว่าที่เจ้าบ่าวตั้งแต่วันนี้เลยค่ะ แต่ตอนนี้ เราสองคนต้องรีบไปแล้วนะคะพี่พีท วันนี้มีนัดต้อนรับลูกค้าที่โรงแรมหญิงสาวเอ่ยเตือนพี่ชายเดี๋ยวจะเลทนะคะ ผมไปทำงานก่อนนะที่รัก แดคิวล่าหนุ่มที่กลายเป็นสามีขี้อ้อน เดินเลี่ยงจากน้องสาวไปกระซิบที่หูภรรยาสาว คืนนี้เจอกัน ค่ะแป้งร่ำเองก็รับคำสามีเสียงอ่อนเสียงหวาน วันนี้พิมพันธ์และพี่ชายมีภารกิจเร่งด่วนต้องไปต้อนรับลูกค้า VIP ที่มาจากต่างประเทศที่โรงแรม5ดาวในเมือง หลังจากหารือเรื่องธุรกิจและรับประทานอาหารร่วมกับคู่ค้าเรียบร้อยแล้ว หญิงสาวก็ขอแยกตัวจากพี่ชาย โดยอ้างว่ามีนัดกับเพื่อน จริงๆแล้วมีงานมหกรรมลดราคาสินค้าเพื่อแม่และเด็กต่างหาก พิมพันธ์อยากจะไปเดินช็อปงานนี้สักหน่อย ตั้งใจซื้อของเล่นของใช้ กลับไปสะใภ้หลานชายตัวน้อย ตอนนี้เด็กชายปราบหลานชายของเธอใกล้จะ2 ขวบแล้วกำลังน่ารักน่าชังเลยทีเดียว ไม่เพียงแต่เป็นแก้วตาดวงใจของพ่อแม่ ยังเป็นหลานสุดสวัสดิ์ขาใจของเธอกับคุณย่าอีกด้วย พี่พีทคะ พอดีแพทมีนัดกับเพื่อนนะคะ วันนี้ขอไม่เข้าบริษัทแล้วนะคะ เจอกันอีกทีที่บ้านเลยนะ อ้าว แล้วแพทไม่ได้เอารถมาด้วย ให้คนรถขับไปส่งไหม พี่ไม่รีบ ส่งแพทแล้วพี่ค่อยเข้าออฟฟิศ แล้วขากลับจะกลับยังไง กลับดึกหรือเปล่า เป็นผู้หญิงไปไหนคนเดียวอันตราย แฟนเฟิร์นก็ไม่มี แพทนัดเวลาไว้สิ ให้คนรถเราไปรับ ตอนกลับก็ได้ โธ่พี่พีทไม่รู้อะไรซะแล้ว น้องสาวพี่คนนี้ สมบุกสมบันจะตายไป เดี๋ยวขากลับแพทเรียกแท็กซี่กลับบ้านได้ค่ะ สบายมาก แพทคงไม่ติดลมขนาดนั้น ไม่กลับดึกหรอกค่ะ อย่างมากก็แค่ค่ำๆหญิงสาวไม่อยากบอกความจริงกับพี่ชาย เพราะเธอโดนเขาเอ็ดหลายครั้ง เรื่องซื้อของเล่นหลานจนเต็มบ้าน งั้นก็ตามใจ พี่ไปละ พลทวัฒน์ไม่ใช่คนเซาซีพูดสั้นๆพอเข้าใจ ชายหนุ่มรีบแยกตัวไปทำงานต่อ วันนี้เขารับประทานอาหารที่โรงแรมเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวนี้ท่านประธานหนุ่มอย่างเขาที่เคยเข้มงวดเรื่องอาหารก็เพลาๆอาการเจ้าปัญหาลงบ้างแล้ว แต่ก่อนตอนยังไม่มีลูก แป้งร่ำก็ยังไปส่งอาหารกลางวัน และไปทานอาหารกลางวันเป็นเพื่อนสามีอยู่เช่นเคย แต่พอมีลูกแล้ว เวลาที่แป้งร่ำมีให้เขาก็น้อยลง เพราะต้องแบ่งเวลาไปดูแลลูกด้วย พลทวัฒน์พยายามทำความเข้าใจในจุดนี้ แต่ถึงอย่างไรก็ตาม หญิงสาวก็จะทำอาหารใส่กล่องเก็บอุณหภูมิมาให้เขาพร้อมสรรพตั้งแต่ตอนมาทำงานด้วยเลย แล้วเขาเองก็จัดใส่จานอุ่นไมโครเวฟทานด้วยตัวเองเพียงลำพัง เขาไม่สะดวกใจที่จะให้ใครมาทำให้แบบเดียวกับที่แป้งร่ำเคยทำ แม้ภรรยาและน้องสาวจะเคยถามว่าเขาอยากจะหาแม่ครัวคนใหม่มาอีกไหม แต่เขาก็รู้ว่าแป้งร่ำถามเพราะเกรงใจเขา ใจจริงหญิงสาวคงไม่อยากให้เป็นเช่นนั้น เขาจึงรีบปฏิเสธไปด้วยกลัวภรรยาจะคิดมาก และเขาก็ถูกใจฝีมือการทำอาหารของเธอมากที่สุดแล้ว เจี้ยนหมิงยู่ มาเฟียหนุ่มไต้หวัน ในวัย 37 ปี ชายหนุ่มเจ้าของร่างสูงราว 180 เซนติเมตร ในชุดสูทเรียบหรูสีดำ เพ่งสายตาคม มองไปยังหญิงสาวร่างสูงเพรียวสมส่วน ใบหน้าสวยของหล่อน ออกแนวลูกครึ่งชวนมอง ยามหล่อนก้าวเดินผมยาวสลวยของหล่อนพลิ้วสะบัด เจี้ยนหมิงยู่ตกตะลึงกับความน่ารักของผู้หญิงตรงหน้า ราวกับมีภาพสโลโมชั่นลอยเข้ามาใกล้ ราวกับฝันไป หล่อนกำลังเดินตรงมายังเขา ไม่เท่านั้น หญิงสาวกลับแกล้งชนเขาจนล้มเสียอีก นี่ผู้หญิงสวยระดับนี้ ยังต้องใช้มุกตื้นๆแบบนี้มาอ่อยผู้ชายอย่างเขาอีกเหรอ ถึงแม้ว่าตอนอยู่ที่ไต้หวัน ทั้งความหล่อและฐานะของการเป็นลูกชายหัวหน้าแก๊งมาเฟีย จะทำให้เขาเป็นที่หมายปองของสาวๆจำนวนมากก็เถอะ แต่นี่เมืองไทย ผู้หญิงคนนี้ไม่น่าจะรู้ว่าเขาเป็นใคร แต่หล่อนก็น่าสนใจ พอที่จะทำให้เขารับมุกอ่อยของหล่อนไว้ โดยเขาเองก็ทำทีเป็นสุภาพบุรุษ เข้าไปโอบประคองหล่อนเช่นกัน แต่หล่อนก็ยังกลับแกล้งทำเป็นลุกไม่ขึ้น จนเขาต้องเข้าไปโอบประชิดใกล้ตัวหล่อนเข้าไปอีก คุณคะ คุณกำลังถูกปองร้ายนะ มีคนกำลังซุ่มยิงคุณ ผู้ชายคนนั้นแอบซุ่มอยู่ตรง พิมพานตัดสินใจบอกจุดที่เธอดันเห็นภาพชายน่าสงสัยคนหนึ่ง แอบเล็งกระบอกปืนมาที่ผู้ชายคนนี้ ฉันช่วยคุณได้เท่านี้แหละ ขอตัวก่อนนะคะ ตัดสินใจด้วยมนุษยธรรมที่จะช่วยเขาแล้ว แต่พอเธอจะลุกขึ้นเพื่อจากไป เขากลับออกแรงกดตัวเธอไว้ แล้วเข้าโอบประคอง ราวกับเธอเจ็บหนักกระนั้น แถมยังหันไปกวักมือเรียกเหล่าชายฉกรรจ์อีก3คน ที่อยู่ด้านหลังของเขาให้เข้ามาใกล้ หนึ่งใน3คนนั้น รีบวิ่งเข้ามาหาเจ้านายหนุ่ม เจี้ยนหมิงยู่กระซิบบอกลูกน้อง ในสิ่งที่ตนเพิ่งได้รับฟังมา จากหญิงที่เขากำลังโอบประคองเธออยู่ในอกกว้าง ไม่รอช้า ลูกน้องของเขารีบถอยออกไปจัดการตามที่ได้รับคำสั่งจากผู้เป็นนาย คุณอย่าดิ้นนะครับ ไม่งั้นคุณอาจเป็นอันตรายไปด้วย ถ้าคนร้ายมันเกิดสงสัยว่าคุณช่วยผม ผมเกรงว่ามันคงจะตามเก็บคุณแน่ หญิงสาวฟังแล้วตกใจหน้าตื่น ตายแล้ว นี่เธอทำอะไรลงไปยายแพท มันร้ายแรงขนาดนั้นเชียวหรอ เธอก็แค่คิดว่าถ้าช่วยเขาได้เธอก็อยากช่วย ก็ถ้าเขาปล่อยให้เธอลุกขึ้นแล้วรีบเดินจากไปเหมือนอุบัติเหตุทั่วไป เธอก็คงรอดพ้นจากสถานการณ์นี้ไปแล้ว คุณก็รีบปล่อยฉันสิคะ ฉันจะได้ไปจากที่นี่ ไม่ได้ ผมปล่อยคุณไปไม่ได้ คุณช่วยผมให้รอดชีวิต ผมเองต้องรับผิดชอบชีวิตคุณ ไม่เป็นไรค่ะ ฉันคิดว่าคงไม่มีอะไร ฉันรับผิดชอบชีวิตตัวเองได้ ต่อไปนี้คุณก็ระวังตัวเองให้มากแล้วกัน ว่าตัวเองมีคนคิดปองร้ายอยู่ ใจหนึ่งหญิงสาวคิดว่าผู้ชายหน้าตาดีคนนี้อาจผิดใจกับใครเรื่องผู้หญิงก็เป็นได้ ไปแย่งผู้หญิงของใครหรือเปล่า หรืออาจจะเป็นคู่แข่งทางธุรกิจ ดูจากบุคลิกภายนอก เขาก็เป็นคนมีเงินดีๆนี่แหละ ทั้งเสื้อผ้าการแต่งตัว ไหนเจอนาฬิกาแบรนด์เนมสุดหรูที่ข้อมือเขาอีกล่ะ เธอย้ำให้เขาปล่อยเธอออกจากอ้อมอกเขาสักที เพราะตอนนี้เขาอุ้มร่างเธอลอยละลิ้วขึ้นไปแนบอก แล้วออกเดินโดยไม่ฟังในสิ่งที่เธอพูดบ้างเลย คุณปล่อยฉันลงเดี๋ยวนี้นะคะ ผมบอกแล้วไงว่าคุณอย่าดิ้น คิดซะว่าตัวเองขาเจ็บข้อเท้าแพลงก็ได้ ยอมให้ผมอุ้มคุณซะโดยดีแล้วนี่คุณจะพาฉันไปไหน ไปที่ปลอดภัย งั้นคุณพาฉันไปส่งที่บ้านแล้วกัน หมดกัน โปรแกรมช้อปปิ้งของให้หลานของเธอพังไม่เป็นท่า ที่บ้านของคุณก็ไม่ปลอดภัย ถ้าผมยอมทำตามที่คุณบอก มันจะยิ่งไปกันใหญ่ คนที่บ้านของคุณอาจเดือดร้อนไปด้วย ขณะที่ชายหนุ่มอุ้มเธอไปยังลานจอดรถ ลูกน้องของเขาก็วิ่งตามมาเปิดประตูรถที่นั่งด้านหลังคนขับให้เขา เขาทำท่าจะส่งตัวเธอเข้าไปนั่งในรถคันหรูของเขา หญิงสาวดิ้นในอ้อมกอดของเขา จนเขาต้องยอมวางเธอลง ฉันไม่ไป ได้ยินไหม ฉันจะกลับบ้าน ชายหนุ่มส่ายหัว แต่แล้วเขาก็ทำหน้าครุ่นคิด แล้วยอมตกลงตามที่เธอขอ โอเค โอเค ตามใจ ยังไงก็ตาม ผมต้องไปส่งคุณที่บ้าน เข้าใจใช่ไหม หญิงสาวจึงยอมเข้าไปนั่งในรถของเขาแต่โดยดี เขาเข้าไปนั่งประชิดตัวเธอ ทั้งที่รถของเขาก็กว้างออกขนาดนั้น พิมพันธ์อดที่จะตกใจและประหลาดใจในคราวเดียวกันไม่ได้ เมื่อเขาออกคำสั่งกับลูกน้องของเขาเป็นภาษาจีน ที่เธอฟังไม่รู้เรื่อง และตลอดทาง เขากับลูกน้องก็สื่อสารกันเป็นภาษาจีนตลอด ก็เมื่อกี้ตอนพูดกับเธอ เขายังพูดภาษาไทยชัดถ้อยชัดคำอยู่เลย ชายหนุ่มรู้ว่าเธอคิดอะไร เขาจึงบอกกับเธอตรงๆ ผมเป็นลูกครึ่งไทยไต้หวันน่ะ แม่ผมเป็นคนไทย ส่วนพ่อของผมท่านเป็นคนไต้หวัน ตอนแรกฉันคิดว่าคุณเป็นคนจีนในไทยนี่แหละค่ะ คุณไม่ใช่คนที่นี่หรอคะ ชายหนุ่มพยักหน้า ผมมาเยี่ยมคุณอาของผม เจ้าของโรงแรมเมื่อสักครู่ที่เราเพิ่งออกมา แล้วทำไมคุณถึงถูกคนปองร้ายได้ล่ะ หรือเขาอาจตั้งใจมาทำร้ายคุณอาของคุณ แต่เป็นการซุ่มยิงผิดตัว ก็ในเมื่อเขาไม่ได้ทำธุรกิจที่นี่ ก็ไม่น่าที่จะถูกลอบทำร้ายแบบนี้ คุณกับคุณอาของคุณคงจะคล้ายคลึงกันมาก ฉันหมายถึงรูปร่างหน้าตาใกล้เคียงกัน นั่นอาจจะเป็นคู่แข่งทางธุรกิจของคุณอาคุณก็ได้ ชายหนุ่มเริ่มเปลี่ยนเรื่อง เขาเป็นฝ่ายถามหญิงสาวบ้าง ผมยังไม่รู้เลยว่าคนที่ช่วยผมชื่ออะไร เรียกฉันสั้นๆว่าแพทก็ได้ค่ะ คุณแพท เขาทวนชื่อเธอซ้ำ ใช่ค่ะ แล้วคุณล่ะคะ ชื่ออะไร ผมชื่อเจียนหมิงยู่ ทำไมคุณพูดไทยชัดจัง ก็แม่ผมเป็นคนไทย เดิมที่ผมอยู่ที่นี่จนอายุได้16 ปี แม่ของผมเสียชีวิต พ่อจึงส่งคนมารับตัวผมไปอยู่ที่นั่น ทำไมล่ะคะ ที่นี่คุณก็มีญาตินี่ เมื่อกี้คุณบอกว่า คุณอาของคุณเป็นเจ้าของโรงแรมนั้น นั่นโรงแรม5 ดาวเชียวนะคุณ ท่านมีเงินขนาดนั้นเลี้ยงคุณได้สบายอยู่แล้ว ก็เงินนั่น แลกกับการให้ผมไปอยู่กับพ่อไง โห คุณพ่อของคุณท่านคงรวยมาก ใช่ พ่อของผมท่านเป็นมาเฟียออกเงินกู้ และเรียกเก็บค่าคุ้มครอง ประมาณนั้นน่ะ คะ อะไรนะ พ่อของผมท่านเป็นมาเฟียอยู่ที่ไต้หวัน มาเฟียเหรอ ค่าคุ้มครองงั้นเหรอ งั้นคุณก็ ผมก็เป็นมาเฟียเหมือนพ่อ นี่คุณคงไม่ได้คิดทำอะไรฉันใช่ไหม ฉันไม่ได้รู้เรื่องอะไรของพวกคุณเลยนะ ฉันแค่เห็นคนจะโดนยิง ก็เลยอยากช่วย ตอนนี้พิมพันธ์เพิ่งนึกขึ้นมาได้ว่า เขาจะไปส่งเธอที่บ้านได้ยังไง ก็เธอยังไม่ได้บอกทางไปบ้านกับเขาเลย เพราะมัวแต่ถูกเขาชวนคุย นิก คุณจะพาฉันไปไหนกันแน่ คุณหลอกชวนฉันคุย ฉันยังไม่ได้บอกทางไปบ้านให้คุณรู้เลย คุณตั้งใจทำอะไรกับฉันกันแน่ หญิงสาวอดกลัวขึ้นมาไม่ได้ เธอดันรู้ความลับของเขาแล้วว่าเขาเป็นมาเฟีย แต่เธอก็ไม่ได้รู้นี่นาว่าเขาทำอะไร ฉันจะไม่บอกใครหรอกนะ เรื่องคุณเป็นมาเฟีย และฉันเองก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรของคุณเลยสักนิด คุณพาฉันไปส่งบ้านฉัน แล้วลืมเรื่องที่เราพบกันวันนี้ซะเถอะค่ะ ลืม เรื่องที่คุณช่วยผมน่ะเหรอ ใช่ ก็ลืมทั้งหมดนั่นแหละ คุณส่งฉัน แล้วเราสองคนก็แยกย้ายกันไปใช้ชีวิตเหมือนเดิม คุณพูดง่ายจัง คุณลืมผมลง แต่ผมลืมคุณไม่ลง แปลว่าอะไรคะ นิก ธุรกิจของคุณ คงไม่ได้รวมถึงค้าผู้หญิงด้วยใช่ไหม ไม่ คุณสบายใจได้ แต่ถึงถ้าผมค้าผู้หญิงจริงๆ ผมก็ไม่เอาคุณไปขายหรอก อย่างคุณเหมาะที่จะเป็นของผมคนเดียวเท่านั้น แย่แล้ว พิมพันธ์คิด นี้เป็นเพราะเธอชอบยุ่งเรื่องของคนอื่นใช่ไหม ถึงต้องมาประสบชะตากรรมแบบนี้ยายแพท ผู้ชายคนนี้อ้าปากก็เห็นลิ้นไก่แล้ว เขาพูดแบบนี้ คือต้องการอะไรจากเธอ ตัวเธองั้นสินะ ไม่ ลองเสนอทางเลือกให้เขาดีกว่า เผื่อจะรอด ฉันก็ไม่ได้รวยมากอะไรหรอกนะ คุณต้องการเท่าไหร่ล่ะคะ ถ้าฉันพอให้คุณได้ ฉันจะให้ทางบ้านโอนเงินให้คุณ แล้วคุณปล่อยฉันเป็นอิสระ ฉันรับปากว่าเรื่องนี้จะถูกเก็บเงียบ เหมือนไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้น เงินผมมีเยอะแล้ว ผมจะไปเอาของคุณทำไม ผมแค่อยากทำความรู้จักกับคุณให้ลึกซึ้ง แบบนั้นมากกว่า คุณรู้ตัวบ้างไหม คุณเป็นผู้หญิงสวยที่น่าสนใจ ผู้หญิงสวยที่น่าสนใจ นี่คุณหมายความว่ายังไง ก็คุณเป็นคนจิตใจดี คุณไม่รู้จักผม แต่ดันเสี่ยงเอาตัวเข้ามาช่วย นี่คุณชมหรือคุณประชดฉันกันแน่ เอา ชมสิคุณ อย่าเพิ่งมองผมแง่ร้ายนักเลย ไม่ให้มองคุณแง่ร้ายได้ยังไง ก็อยู่ๆฉันช่วยคุณ แต่คุณกลับข่มขู่บังคับกักตัวฉันแบบนี้ ยังไม่ทันที่เขาจะตอบอะไร ลูกน้องที่ขับรถให้เขาก็ส่งภาษาจีนสนทนากับผู้เป็นนาย เมื่อรถจอดหน้าคฤหาสน์ชานเมืองหลังใหญ่ หญิงสาวมองออกไปนอกรถ ตอนนี้บรรยากาศบนท้องฟ้าก็มืดครึ้ม มีลมพายุเหมือนฝนจะตก นี่มันวันอะไรกันหนอ ขนาดสภาพอากาศก็ยังดูน่ากลัว หญิงสาวพยายามคิดหาหนทางหนีเอาตัวรอด ถ้าเกิดเขาพาเธอเข้าไปในบ้านหลังนี้ จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง เธอก็ยังไม่รู้ ดีแต่ว่าคฤหาสน์หลังนี้ตั้งอยู่ริมถนนใหญ่ ไม่ได้ลึกลับซับซ้อน เธอจะต้องหนีจากคนคนนี้ให้ได้ หนุ่มตี๋ที่หล่อเหลา แต่มีเบื้องหลังเป็นมาเฟีย มาเฟียที่แสดงออกอย่างแจ่มแจ้ง ว่าต้องการตัวเธอ ก็เมื่อกี้เขาพูดว่า เธอเหมาะจะเป็นของเขาคนเดียวเท่านั้น นี่สินะ มาเฟียตัวจริงเสียงจริง ที่เห็นผู้หญิงเป็นทาสบำเรอสวาทให้พวกผู้ชายอย่างเขา ยิ่งนึก ก็ยิ่งเห็นภาพในหนังจีนฮ่องกงลอยมาทีเดียว มาเฟียคุมบ่อนที่มีสาวรายล้อมรอบกาย เราจะมาทำอะไรที่นี่คะ ที่นี่คือบ้านของคุณงั้นหรอ ใช่ ผมมาพักเป็นครั้งคราวเท่านั้น ที่จริงครั้งนี้ตั้งใจจะพักที่โรงแรม แต่มีคุณมาอยู่ด้วย ผมอยากเป็นส่วนตัวมากกว่า อยากอยู่ในที่ที่มีแต่เราสองคน บ้าหรือเปล่า พูดอะไรเพ้อเจ้อ เพิ่งจะเจอกันมาพูดหวานใส่เธอ เรากับเธอเป็นคนรักก็ไม่ปาน คงจะทำแบบนี้กับทุกคน หวานเสน่ห์ใส่ แล้วก็เลยโอเคกับเขาง่ายๆ เสียใจไม่ใช่ฉันอยากสำหรับฉัน นายโนเค นกน่ะ นายนก ฉันไม่เอาหรอก มีแฟนเป็นมาเฟีย ฉันถนอมรักษาตัวมาจนจะเฉียดเลข3แบบนี้ เพื่อจะมาเป็นแฟนกับมาเฟียจอมเจ้าชู้แบบนี้ไม่ได้ ขืนพี่พีทกับคุณย่ารู้ เป็นได้ช็อกตาย หญิงสาวฝืนใจ ยิ้มรับคำพูดที่หวานจนเลี่ยนของผู้ชายที่อยู่ตรงหน้า ผู้ชายนี่ เพียงเพื่อจะหลอกล่อผู้หญิงให้ตกเป็นของตัวเอง พูดอะไรก็พูดได้หมด นี่แหละ เธอถึงไม่อยากมีครอบครัว ขนาดครอบครัวเธอสมบูรณ์พร้อมทุกประการ ทั้งคุณพ่อ พี่พีท เธอก็ยังไม่เห็นมีใครเจ้าชู้ แต่กับเพื่อนๆเธอนี่สิ มีปัญหาครอบครัวกันสารพัด จนเธอคิดว่าอยู่คนเดียวน่าจะสบายกว่า อีกทั้งไปไหนก็จะติดสอยห้อยตามไปกับพี่ชายตลอด ทั้งเธอและพี่ชายบ้างานกันทั้งคู่ เลยโสดแพ็คคู่กันมาทั้งพี่ทั้งน้อง จนเมื่อ3 ปีก่อนที่พี่ชายเป็นฝั่งเป็นฝาไปเรียบร้อย ความกดดันทั้งหลายจึงตกอยู่ที่เธอ รถคันหรูเคลื่อนตัวแล่นเข้าไปในคฤหาสน์ ฝนเริ่มลงเม็ดโปรยมาเม็ดใหญ่แล้ว ทันทีที่รถแล่นไปเทียบตัวตึกและจอดสนิท เขาก้าวลงจากรถก่อนจะเรียกให้เธอลงจากรถตาม หญิงสาวเตรียมการไว้แล้วที่จะทำตามความคิดในหัวที่แพลนไว้ เธอรีบเปิดประตูรถลงอีกด้าน รองเท้าส้นสูงที่แอบถอดทันทีที่เขาก้าวลงจากรถ เงินที่แอบหยิบออกมาตอนเขากำลังลงไปสั่งงานลูกน้องนอกรถ แค่นี้คงเพียงพอต่อการที่จะต้องหนีในตอนนี้ หญิงสาวมองไปทางกระจกหลังของรถให้แน่ใจ ประตูเหล็กที่รั้วหน้าบ้านยังคงถูกเปิดค้างอยู่ เธออาศัยตอนที่เขาสนทนากับลูกน้อง เปิดประตูรถได้ หญิงสาวรีบวิ่งโกยแนบฝ่าสายฝนแบบไม่คิดชีวิต หมดสภาพคุณหนูนักธุรกิจไปเลย อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว เธอวิ่งอย่างไม่หันมามองข้างหลัง เพราะกลัวว่าถ้าเห็นเขาวิ่งตามมากำลังใจของเธอจะตก อีกนิดเดียวเท่านั้น เธอก็จะพ้นจากมาเฟียบ้านั่น คนที่เธอช่วยเขาไว้ แต่เขากลับคิดร้ายกับเธอซะนี่ อีก 2-3 ก้าวก็จะพ้นประตูบ้านแล้ว แต่สภาพเธอตอนนี้เปียกปอนยับเยิน ฝนตกหนักขึ้นเรื่อยๆ จนต้องเอามือปาดฝนออกจากใบหน้า มือหนาเอื้อมจับบ่าเธอทันควัน ก่อนก้าวสุดท้ายที่เธอจะได้รับอิสรภาพ นี้เบื้องบนคงจะไม่เมตตาเธอแล้ว หรือว่ามันจะเป็นกรรมเก่าที่เธอต้องชดใช้ หากเพียงเขามาช้ากว่านี้เพียงนิด ถ้าเธอออกไปริมถนนใหญ่ แล้วโบกรถขอให้ใครช่วยได้ อย่างน้อยก็คงจะดีกว่าต้องมาอยู่กับมาเฟีย โดยไม่รู้ชะตากรรมตัวเอง เมื่อมือใหญ่ดึงรั้งบ่าเธอไว้ อีกแขนของเขาก็รวบร่างบางแล้วช้อนตัวเธอเข้าสู่อ้อมอกเขาอีกครั้ง ความแรงของฝนที่กระหน่ำลงมา เล่นเอาเขาและเธอ เปียกปอนกันไปทั้งคู่ ฤทธิ์เยอะเหลือเกินนะคุณแพท เขาต่อว่าเธอเสียงคุณ นี่คุณกำลังยั่วโมโหผมใช่ไหม ผมพูดดีๆกับคุณ แต่คุณไม่ฟัง หญิงสาวเลือกที่จะเงียบ ไม่โต้ตอบอะไรกับเขา เพราะขืนเธอไปแสดงอาการขัดขืนเพิ่มขึ้นอีก คงจะมีแต่เสียกับเสีย เขาอุ้มเธอเข้าไปในตัวคฤหาสน์ที่ถูกเปิดไว้ หญิงสาวมองไปรอบๆมิเห็นจะมีใครอยู่สักคน เขาอุ้มเธอขึ้นไปจนถึงชั้นบน แล้วหยุดยืนอยู่ที่หน้าห้องห้องหนึ่ง ชายหนุ่มวางเธอลง แล้วหยิบลูกกุญแจขึ้นมาไขประตู ตอนนี้หญิงสาวไม่คิดวิ่งหนีแล้ว เพราะถึงจะหนีก็คงหนีไม่รอด ลูกน้องของเขายังคงอยู่ที่ชั้นล่างอีกคน ชายหนุ่มไขกุญแจเพื่อเปิดประตูห้อง แล้วออกคำสั่งให้เธอเข้าไปในนั้น เข้าไป เธอมองหน้าเขายังชั่งใจ แต่ก็ยินยอมทำตามด้วยดี มันคือห้องนอนใหญ่ห้องหนึ่ง คุณนี่หาเรื่องให้ไม่สบายจริงๆ ว่างมากนักหรือไง ตากฝนคนเดียวไม่พอ ผมเองอาจจะไม่สบายไปด้วย คุณรู้ไหมว่าคุณทำให้ผมโกรธมาก นี่ถ้าผมเป็นหวัด คุณจะต้องชดใช้ในสิ่งที่คุณทำ ผมเกลียดที่สุด เวลาที่ต้องคอยจามและมีน้ำมูกไหลตลอดเวลา โถเพราะคนบอบบาง หญิงสาวคิดในใจ แต่ไม่พูดออกมา คุณเข้าไปอาบน้ำสระผมเดี๋ยวนี้ ไม่อย่างนั้นไม่สบายแน่ๆ เข้าไปอาบ เดี๋ยวผมจะได้อาบต่อ ผมก็กลัวไม่สบายเหมือนกัน บอกไว้ก่อน ว่าถ้าคุณเรื่องมากอีก ผมจะเข้าไปอาบพร้อมกับคุณซะเลย แล้วช่วยคุณขัดตัวทุกซอกทุกมุม ฉันจะอาบได้ยังไง ฉันไม่มีเสื้อผ้าที่จะเปลี่ยน ชายหนุ่มจึงเดินไปเปิดประตูตู้เสื้อผ้าบานใหญ่ พบผ้าเช็ดตัวผืนใหญ่อยู่2ผืน และเสื้อคลุมอาบน้ำอีก2ตัว เขาหยิบมันออกมาแล้วยื่นให้เธอชุดหนึ่ง ทั้งผ้าเช็ดตัวและเสื้อคลุม มีแค่นี้ รีบจัดการแล้วออกมาเร็วๆด้วย ชายหนุ่มออกคำสั่ง เขาเริ่มจามออกมาหนึ่งที หญิงสาวเห็นแบบนั้นยิ่งใจคอไม่ดี ก็เมื่อกี้เขาคาดโทษเธอเอาไว้ หากเขาเป็นหวัด เธอจะต้องชดใช้ ตกลงนี่เขาเป็นเจ้ากรรมนายเวรที่ตามหาเธอจนเจอหรือยังไง ตั้งแต่เกิดมานอกจากพี่ชายเธอแล้ว ไม่เคยมีใครที่มาออกคำสั่งกับเธอแบบนี้เลย นี่เจอกันแค่ไม่กี่ชั่วโมง เขาทั้งสั่งทั้งขู่เธอกี่หนกี่ครั้งแล้ว หญิงสาวรีบยื่นมือไปรับเสื้อคลุมกับผ้าเช็ดตัว แล้วรีบเลี่ยงเข้าห้องน้ำไป ผ่านไป15 นาทีแล้ว แต่เธอก็ยังไม่อยากออกมา จนชายหนุ่มต้องตะโกนถาม นี่คุณ หกล้มหัวฟาดขอบอ่างสลบไปแล้วหรือไงครับ ออกมาสิ ผมจะได้เข้าไปอาบบ้าง นั่นแหละ หญิงสาวถึงได้ยอมออกมา แล้วอย่าคิดสั้นทำแบบเมื่อกี้อีกนะ ผมให้ลูกน้องของผมมาเฝ้าหน้าห้องเอาไว้แล้ว อย่างดี อยู่กับผม คุณก็เป็นของผม ผมพูดจริงๆ ผมน่ะคิดจริงจังกับคุณนะ เพราะว่าผมประทับใจในน้ำใจของคุณ ผมจะขอเตือนคุณอีกที อย่าคิดสั้น พูดจบ ชายหนุ่มอดไปยืนขำในห้องน้ำคนเดียวไม่ได้ ที่ขู่หญิงสาวตรงหน้าจนสำเร็จ เขาเชื่อว่าตอนนี้ เธอไม่กล้าหนีเขาแล้ว หลังออกมาจากห้องน้ำหญิงสาวก็เช็ดผมให้แห้ง แล้วไปยืนมองตรงนอกหน้าต่าง เวลานี้เริ่มจะพลบค่ำแล้ว หญิงสาวเริ่มรู้สึกกระวนกระวายใจ ร่างบางเดินวนไปวนมาในห้อง แต่แล้วก็ต้องเบิกตากว้างด้วยความตกใจเมื่อเห็นชายหนุ่มเดินออกมาจากห้องน้ำด้วยการสวมเพียงเสื้อคลุมอาบน้ำออกมาเท่านั้น ทำไมคุณใส่ชุดแบบนี้ คุณแปลกใจอะไรครับคุณแพท ก็ตอนนี้ที่นี่มันมีแต่ผ้าเช็ดตัวกับเสื้อคลุมอาบน้ำ ผมกับคุณก็ใส่เหมือนกัน ทำยังไงได้ เสื้อผ้าผมกับคุณตอนนี้เปียกหมดแล้ว ถ้าคุณไม่วิ่งตากฝนหนีผมออกไป เสื้อผ้าของเราสองคนก็คงไม่เปียกแบบนี้ หรือคุณสนใจจะให้ผมใส่ผ้าเช็ดตัวออกมาโชว์กล้ามใหญ่ เขาส่งสายตาเจ้าเล่ห์ปนหัวเราะเธอซะอีก ดูเขาจะอารมณ์ดีเสียเหลือเกิน ผิดกับเธอที่ตอนนี้เครียดจนแทบจะบ้าตาย จบตอนที่1ของสามีบังเอิญของฉันคือมาเฟียนะคะ ขอบพระคุณทุกการกดไลค์กดแชร์และการกดติดตามค่ะ สำหรับท่านที่ชอบการเขียนนิยายของป้านวลก็สามารถกดเครื่องหมายกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปนิยายเสียงตอนต่อไปของทางช่องเราได้นะคะ วันนี้ป้านวลก็ขอลากันไปก่อน ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ